โดม ปกรณ์ลัมเปิดตัว D9 Inno Oils นวัตกรรมสุขภาพที่เกิดจากการร่วมมือระหว่างบริษัท ดีโอดี ไบโอเทค จำกัดมหาชน และศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติหรือนาโนเทค สวทช โดยใช้เทคโนโลยี Nano Emulsion ในการสกัดพลูคาวและน้ำมันสกัดธรรมชาติ 9 ชนิด เพื่อให้สารสำคัญถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีขึ้น ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันลดการอักเสบและปรับสมดุลร่างกาย โดยโดมเผยแรงบันดาลใจมาจากความตั้งใจที่จะทำให้คนไทยเข้าถึงสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนจากสมุนไพรไทย และต้องการให้สมุนไพรไทยกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านสุขภาพของประเทศ
ก็โอ้เป็นเกียรติมากนะครับ ก็เอางานวิจัยนะครับของทาง นาโนเทคนะครับ สวทชนะครับ เป็นงานวิจัยเรื่องของพลูคาวนะครับ เอามาสกัดด้วยเทคโนโลยีแบบเขาเรียกว่า emulsion นะครับ ก็คือทำอนุภาคให้มันเป็นแบบนาโนเมตร หุ้ม ตัวพลูคาวไว้ จริงๆแล้วพลูคาวกับคนไทยอยู่กันมา โอ้ผมว่าเป็นหลายร้อยปีนะครับ แต่ว่าวันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของประเทศและของโลกเลยล่ะ ที่เราเอานวัตกรรมที่มันเป็นนวัตกรรมแบบ ระดับแบบ แนวหน้าเลยตอนนี้นะครับ เอามาใส่กับสมุนไพรไทยแท้ๆ ซึ่งทานเป็นใบสดๆ ก็มีประโยชน์ดีอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเรามีการเพิ่มมูลค่า เพิ่มประสิทธิภาพของมันเข้าไป ก็เป็นเกียรติมากครับที่บริษัทของผมนะฮะก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของตรงนี้
เราตั้งใจกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ยังไงบ้าง
ผมตั้งใจมากมากๆเลยครับ เราร่วมกันพัฒนาสูตรกันมาทำงานหลังบ้านกันมาเป็นปีนะครับ เกี่ยวกับ Product นี้แล้วก็อันนี้ก็คือเป็น Product แรกนะครับ ใน บริษัทของผมก็ชื่อผมเองเลยครับ Dome Welltality นะครับ คืออันดับแรกเนี่ยมันช่วยลดการอักเสบภายในนะครับ เพราะว่าคนเราเนี่ยพอเกิดการอักเสบภายในเนี่ยแน่นอนโรคถามหานะครับ อันดับที่2เนี่ยช่วยต้านไวรัสนะครับ อันดับที่ 3 เพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับ เพิ่มเม็ดเลือดขาวด้วยนะครับ แล้วก็ยังช่วยเรื่องเกี่ยวกับข้อกระดูกนะครับ คนผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจนะครับโรคหลอดเลือดต่างๆ เหล่านี้ รับประทานแล้วจะดีมากๆนะครับ เพราะเรามีผล test นะครับจากคนจริงๆนะครับ ไม่ได้ test เฉพาะกับสัตว์กับหนูนะครับ test กับคนจริงๆนะครับ โดยทาง Nanotech เนี่ยก็เป็นเจ้าของนวัตกรรมนี้นะครับ เราก็เอามาต่อยอดเอามาส่งต่อให้ทุกคนได้สุขภาพดีไปพร้อมกันนะฮะอุ่นใจ
แน่นอน
มากๆแน่นอนครับ เพราะว่าเราไม่มีทำอะไรที่มัน ไม่ถูกต้องเลยนะครับ รวมถึงโรงงานที่ผลิตเนี่ยก็เป็นโรงงานที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ DOD Biotech จำกัดมหาชน เป็นโรงงานแรกในประเทศไทยที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ แล้วก็เทคโนโลยีในการผลิตของ DOD เนี่ยจริงๆแล้วเขาไปถึงเลเวลในการผลิตยาแล้วครับเขาไม่ใช่เป็นแค่โรงงานผลิต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทั่วไปนะครับเขามีมาตรฐานที่สูงเกินกว่านั้นผลิตเป็นยาได้ เพราะฉะนั้น ตัวD9 Inno Oils เนี่ยนะครับก็มั่นใจได้นะครับว่า มีคุณภาพเต็มที่
เราคาดหวัง
ทุกกระปุกครับ มองว่าเราผมไม่ได้โฟกัสเรื่องเกี่ยวกับยอดขายเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าโอเคเราทำธุรกิจแน่นอนว่ามันก็ต้องมีเรื่องตัวเลขเข้ามาเกี่ยวนะครับ แต่สิ่งที่เรา คาดหวังนะฮะผมอยากให้ คนไทยมีสุขภาพที่ดีนะครับ อย่างน้อยอ่ะดีพอที่จะ ไม่เป็นภาระคนอื่นนะ คนไทยตอนนี้ก็กำลังก้าวสู่ประชาคมผู้สูงอายุนะในประเทศเรานะฮะ เขาบอกอีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ยจะมีคนที่เข้าเกณฑ์สูงอายุเนี่ยประมาณ 36% ของประชากรบ้านเรา ก็ถ้าวัดจากประชากร 70 ล้านคนนะฮะเราจะมีเกือบ 20 ล้านคนนะที่เป็นคนผู้สูงอายุนะครับผมมองว่าถ้าเราเตรียมตัวไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ ปูทางไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะฮะโรคที่เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตหรือพิการของคนไทยหลักๆเนี่ยมันคือโรค NCD โรคที่เกิดจากพฤติกรรมการกินการพักผ่อนการใช้ชีวิตทั้งนั้น การสูบการดื่มทั้งนั้นนะครับแล้วผมก็ไม่อยากจะคิดว่าถ้าเกิดถึงเวลานั้นอีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ย เราต้องใช้งบประมาณเรื่องภาคสาธารณสุขอะฮะในการที่เราจะต้องมาดูแล ผู้สูงอายุเหล่านี้เท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นผมว่านี่คือเป้าจริงๆของ โดมีนายนะโดมีนายคือชื่อแบรนด์นะครับ ส่วน D9 Inno Oil เนี่ยคือชื่อ Product แรกของแบรนด์ นั่นคือเป้าของบริษัทเรา Dome Vitality คือยกระดับคุณภาพนะฮะ เพื่อคนไทยที่มีสุขภาพที่ดี เพราะเราหลีกเลี่ยงเรื่องความแก่ความชราไม่ได้เนาะแต่เราทำให้เราแก่แบบมีคุณภาพได้ครับ จริงๆ แล้วตัวแทนตอนนี้เรามีการเปิดรับตัวแทนแล้วมีตัวแทนทุกภาคแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ซื้อกับตัวแทนได้เลยนะครับ ตัวแทนก็จะได้ ดำเนินกิจการกันอย่าง happy ด้วยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกเป็นการซื้อแบบพวกอีคอมเมิร์ซก็มีหมดเลยครับ ทุกบ้านทุกสีส้มสีมีหมดนะครับ ก็หาง่ายครับ search ชื่อได้เลยครับ D9 Inno Oils ครับผม ฝากครับก็จริงๆเป็นการสตาร์ทที่ผมว่าดีมากครับ เพราะหลังจากนี้เนี่ยเราจะได้เห็นงานระดับนวัตกรรมระดับโลกอย่างเงี้ยนะครับออกมาเพื่อยกระดับสินค้าไทย รวมถึงสร้างตลาดนะฮะสร้างเศรษฐกิจใหม่ๆนะครับแทนที่เราจะต้องปลูกพืชแล้วก็ขายกันเป็นตันๆนะครับในราคาโลละ 4 บาท 5 บาท เรามาปลูกพืชที่สามารถแปรรูปนะครับแล้วก็ยกระดับนะครับเพิ่มมูลค่าอาจจะกลายเป็นโลละหลายหมื่น หรือโลละเป็นแสน อันนี้ก็จะได้ประโยชน์ในองค์รวมทั้ง ภาคเกษตรกรนะครับภาคประชาชนรวมถึงภาคผู้บริโภคที่ได้ benefit ในเรื่องของสุขภาพครับ ฝากไว้ด้วยครับ D9 Inno Oils ครับ ขอบคุณครับ